สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน พระธรรม เยเรมีย์บทที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ส่งข้อความแห่งการพิพากษาไปยังผู้คนในยูดาห์และผู้นำคือกษัตริย์ของเขา พระองค์ประณามที่เขาผิดสัญญาและไม่เชื่อฟังพระเจ้า เยเรมีย์ยังเตือนพวกเขาถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของพวกเขาเชลยที่บาบิโลน พระเจ้าจะทรงให้อภัยคนยูดาห์และนำเขากลับคืนมายังบ้านเกิดของเขา นอกจากนี้เยเรมีย์ยังทำนายว่าพระเจ้าจะตั้งกษัตริย์ผู้ชอบธรรมขึ้นมาปกครองอย่างชาญฉลาดและยุติธรรม พี่น้องครับ การเชื่อฟังพระเจ้าพระบัญชาของพระองค์ในชีวิตของเราเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า กลับใจจากบาปเดินอยู่ในทางของพระองค์เรียนรู้พระคำและใกล้ชิดพระองค์เสมอ วางใจในพระเมตตาและพระสัญญาของพระองค์ นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ